ยาแก้โรคไตหรือยาบำรุงไตมีจริงไหม สวัสดีค่ะ ปูวิลาสินีนะคะ วันนี้ปูอยากมาชวนคุยเรื่องที่หลายคนถามกันเข้ามาบ่อยมากๆ ปูคะ มียาอะไรไหมที่กินแล้วหายจากโรคไต หรือพอมีอาหารเสริมตัวไหนที่ช่วยบำรุงไตให้กลับมาแข็งแรง ฟังดูเหมือนเป็นคำถามง่ายๆ ใช่ไหมคะ แต่เรื่องนี้ปูขอชวนทุกคนฟังให้จบนะคะ เพราะมันคือความจริงที่เราต้องเข้าใจ เริ่มจากคำถามยอดฮิต ยาแก้โรคไตมีจริงไหม คำตอบคือ ไม่มีค่ะ ไม่มียาเม็ดวิเศษ ตัวไหนที่กินแล้วหายขาดจากโรคไต เพราะโรคไตเรื้อรังส่วนใหญ่เกิดจากการเสื่อมของไตอย่างช้าๆ และเมื่อเนื้อเยื่อไตเสียไปแล้ว มันไม่สามารถงอกออกมาใหม่ได้ แบบตับหรือว่าผิวหนังค่ะ สิ่งที่สามารถทำได้ก็คือชะลอไม่ให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น ป้องกันภาวะแทรกซ้อน บรรเทาอาการต่างๆ เช่น บวมน้ำ ความดันสูง ซีด หรือว่าฟอสฟอรัสสูง ดังนั้นใครที่บอกว่ามียาแก้โรคไต หรือกินอันนั้นแล้วดี กินอันนี้แล้วไตกลับมาเป็นปกติ ต้องระวังเลยนะคะ อาจเป็นการตลาดที่หลอกลวง หรือถ้าซื้อจากออนไลน์โดยที่ไม่รู้แหล่งที่มา อาจมีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่ ซึ่งทำให้ไตพังเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย แล้วยาบำรุงไตมีจริงไหม ถ้าเราหมายถึงยาที่ช่วยรักษาความสมดุลของแร่ธาตุในเลือด หรือช่วยลดภาระของการทำงานของไต เช่น ยาลดความดัน กลุ่ม ARB ยาจับฟอสเฟต ยารักษาภาวะซีดในคนไตเสื่อม กลุ่มนี้มีจริง และช่วยบำรุงไตในทางการแพทย์ แต่มันไม่ได้ทำให้ไตหายขาดนะคะ เพียงแต่ช่วยชะลอการเสื่อมไม่ให้ไปถึงจุดที่ต้องฟอกไตเร็วเกินไปค่ะ แต่ถ้าหมายถึงพวกที่เป็นสมุนไพรบำรุงไตที่โฆษณาว่าขับของเสียได้ดี หรือพวกยาต้มยาลูกกลอนที่ไม่มีชื่อยาไม่มีทะเบียนอย.ปูขอเตือนนะคะว่าอันตรายมากๆ เพราะไตของเราเป็นเหมือนโรงกรองสารเคมี สิ่งแปลกปลอมที่กินเข้าไปไตก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อขับออกค่ะ ถ้าเจอของที่มีสารพิษเจือปนเข้าไปไตจะอักเสบและเสื่อมเร็วขึ้นอย่างเงียบๆ ปูอยากให้เราเข้าใจว่าดูแลไตคือการเปลี่ยนพฤติกรรมมากกว่าพึ่งยา แทนที่จะถามว่ามียาบำรุงไตไหม ปูชวนเปลี่ยนมาถามว่าวันนี้เรากินเค็มน้อยลงหรือยัง เราดื่มน้ำพอไหม เรานอนหลับพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่า เราควบคุมเบาหวานความดันได้ดีไหม เพราะทั้งหมดนี้คือการบำรุงไตอย่างแท้จริงค่ะ และที่สำคัญที่สุดอย่าไปหลงเชื่อผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาเกินจริง ถ้าอยากใช้สมุนไพรหรืออาหารเสริมใดๆ ต้องบอกคุณหมอทุกครั้งนะคะ เพราะบางอย่างแม้จะเป็นของธรรมชาติ แต่ก็เป็นพิษกับไตได้เหมือนกันค่ะ ปูสรุปให้ง่ายๆดังนี้นะคะ ยาแก้โรคไตที่กินแล้วหายเลย ไม่มีจริงค่ะ ยาบำรุงไตมีเฉพาะยาที่ช่วยชะลอ ไม่ใช่ฟื้นฟูให้หาย อย่าหลงซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีหลักฐานหรือไม่มีอย. การดูแลตัวเองด้วยพฤติกรรมที่ดี คือยาบำรุงไตที่ดีที่สุดค่ะ ปูอยากให้เราดูแลไตตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่รอให้ค่าไตตกเราค่อยมาหาทางรักษา เพราะสุขภาพไตของเราไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องใกล้ตัวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ ขอให้ทุกคนมีไตที่แข็งแรงอยู่กับเราเป็นนานๆนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ